สวัสดีครับผมแอดมินแบงค์นะครับจากเพจพระเครื่อง3มิติครับวันนี้ก็จะมานะครับอัปเดตข่าวสารพระเครื่องนะครับเป็นราคาพระนะครับที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรบ้างยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับปี 2475 เนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับ รายการต่อไปครับหนุมานรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับปี 2529 นะครับมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ 20,000 จนถึง 30,000 บาทครับ รายการต่อไปครับ พระวัดปราสาทพิมพ์เล็กหลวงปู่สุขนะครับปี 2507 นะครับมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 3,500 บาทจนถึง 5,000 บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญหน้าวัวพิมพ์เล็กหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นวัดมฤคทายวันครับปี 2513 เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 25,000 บาทจนถึง 40,000 บาทครับ รายการต่อไปครับพระร่วงนั่งหน้าโหนกกุวัดเชตุพนนะครับเนื้อชินเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 8,000 จนถึง 15,000 บาทครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองจัดสร้างก่อนปี 2500 นะครับเนื้อทองแดงครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 20,000 จนถึง 50,000 บาทครับ รายการต่อไปครับพระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น 3 พิมพ์ตื้นนะครับปี 2499 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 10,000 จนถึง 30,000 บาทครับ รายการต่อไปครับสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น 4 พิมพ์หน้านางครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 3,000 จนถึง 4,000 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเหรียญหลวงพ่อบุตรวัดใหญ่บางปรากฏนะครับปี 2489 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 30,000 จนถึง 50,000 บาทครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับนะหวังว่าพระเครื่องที่เรายกมานั้นจะถูกใจเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชอบใจคลิปแบบนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนหรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนะคราวหน้าจะมีคลิปหลวงพ่ออะไรราคาไหนอัปเดตบ้างยังไงฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์จากเพจพระเครื่อง3 มิติต้องกราบลาทุกท่านก่อนครับสวัสดีครับ